มันร้อน บอกไม่ไหวร้อนโอ้โหมันร้อนมากเลยนะพี่
ร้อนถ้าไม่เปิดน้ำช่วยนี่
โอ้ยไก่นี่หลังคาเลยนะ ภาษีมาก
ไม่อยากใส่นี่มากเลยกลิ่น กลัวมัน เหมือนคล้ายๆกับบางอันมันก็ไม่ได้อันนี้
แล้วนี่คือมันนี่
เออ มันไม่ได้จังหวะกันมันไม่ได้อันนี้กันอ่ะเนี้ย บางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้เราลองก่อนนะ
ยายไปถ่ายอะไรอ่ะ
อ่ะเห็นไหมไม่ได้
มันได้แค่ไหนก็แค่นั้นก็ได้พี่หนูมีหูหิ้วสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
กลัวมันหลุด
คือไม่รู้หรอกงั้นแค่นั้นแหละ เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว เออแค่นั้นแหละพี่
ได้อยู่นะแต่ว่าเอาวางหน้ารถก็ได้นะ
มันไป
หน้ารถให้กลัวมันจะตกนะมันจะหลุดนะ
ไม่ต้อง ไปให้ถึงบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
กลัวมันจะหลุด เออแหละ
มามามากินก๋วยเตี๋ยวปะยา อืม เออ แต่เฮ้อเอาน้ำไหม เอาไหม
เลยฝน อยากให้ตก ฝนตกก็ดีนะจะได้เย็นๆนะ
อืม
ถ้าไม่ตกก็ร้อน ตกตกซะหน่อย อืม เฮ้ย เขียว นี่เป็นเงินเนี่ย นี่ใคร
ฮะ
ของใคร จีนี่
ห้ามเอาอีก
ทำเอาอ๋อ ทำเหรอเนี่ย
มีล่าเล่ม
เนอะ ไว้เก็บเห็ดนะ
ทำน้ำไปญาตินะ
ไม่ยะ
ลูกเล็กเอ็มเรือ
อืม
ตัดเล็กแต่แค่เป่า
อืม
ตัด
อืม เนียน เนี่ย
หมดไหม
หมดเลย
เออวันนี้มากินหมดวะ
อร่อยไง
ให้พอดีไง
อืมเตี๋ยวมันเละ
ทุกทีให้เขาปกติเขากินไม่หมด
มันเละมันเละมันหมด
อืม อันนี้กินหมดว่ะ สุดยอดเก่งมาก
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
หนูตีบอลมาไปเลยทำงานอ่ะ
ไม่สบาย
อืม
มันอาย มันไข้อาย
ร้อน ล่อยาตรงเม็ด
ปวดเนื้อปวดตัว
อืม
ไม่ไหวมัน
นะครับก็ตามสี่คนเท่านั้นนะ
เออ หนูไม่เคยลาทีเนาะ
ฮะ
มันไม่เคยป่วยทีเนาะ เพิ่งป่วยเนี่ย
อืม
ได้อะไร